ตำนานโค้งเหมืองผา อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้แอดและหลอนรอบโลกจะมาเล่าให้ฟังกันครับ โค้งเหมืองผานั้นจัดว่าเป็นหนึ่งในโค้งที่มีความเฮี้ยนติดอันดับต้นๆของประเทศไทย และเต็มไปด้วยอันตราย มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นหลายครั้ง และมีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ทำให้บางคนเชื่อว่าวิญญาณของผู้ตายนั้นยังคงวนเวียนอยู่ณสถานที่แห่งนั้น และยังคงตามหาตัวตายตัวแทนต่อไป โค้งเหมืองผานั้นตั้งอยู่บนถนนทางหลวงหมายเลข หนึ่งร้อยเจ็ด และเป็นทางเชื่อมระหว่างตัวเมืองเชียงใหม่ยาวไปถึงจังหวัดเชียงราย โดยที่โค้งนี้นั้นมีลักษณะเป็นรูปตัวเอสและเต็มไปด้วยปากทางออกจากซอยมากมายทั้งซ้ายขวาทำให้ผู้ขับขี่นั้นอาจมองไม่เห็นรถที่สวนทางมาหรือกำลังเลี้ยวออกจากปากซอยทำให้สามารถเกิดอุบัติเหตุได้อย่างง่ายดาย ชาวบ้านในพื้นที่นั้นต่างก็ล่ำลือถึงความเฮี้ยนของโค้งแห่งนี้ ว่าในตอนกลางคืนนั้นสองข้างทางมักจะเต็มไปด้วยวิญญาณที่ต่างออกมากวักมือเรียก หรือโผล่ออกมาด้วยสภาพน่าสยดสยอง เพื่อให้ผู้ขับขี่เกิดการตกใจและมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น เพื่อลดอุบัติเหตุจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ในปัจจุบันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าไปทำการปรับปรุงถนน ติดสัญญาณไฟรวมถึงปักป้ายเตือนต่างๆเพิ่มมากขึ้น และหวังว่าอุบัติเหตุในอนาคตจะลดลง และหากคุณชอบคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ วันนี้แอดและหลอนรอบโลกขอลาไปก่อน สวัสดีครับ